ozzo
ozzo
ลองไฟ
ozzo
ozzo
ozzo.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมรายการ OZZOลองไฟ วันนี้อยู่กับน้ำนะคะ และน้ำก็อยู่ที่งานมันเนื้อเหนือโหอะไรยังอะไรคือมันเนื้อเหนือ อะไร ฮะมันเป็นยังไง เข้าไปชมข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ลองกันบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธตอนบูธอะไรคะ
สไปซี่ดิสค่ะ
อ๋อ บูธของ Spicy Disc นะคะ เสื้อสวยเยอะแยะมากมายเลย มีสินค้าอะไรมาบ้างวันนี้ Spicy Disc
ก็จะมีซีดีเป็นเสื้อของศิลปิน แล้วก็มีซีดีของศิลปินมาจำหน่ายอะค่ะ โดยราคาพิเศษ ถ้าเสื้อนี่ก็ลดเหลือ 200 บาทจากราคา 300อะค่ะ
ว้าว
ที่สำคัญก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นตัวไฮไลท์ เพราะวันนี้นี่จะมีราคาพิเศษจาก 599 เหลือ 399 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีโพลารอยด์แถมให้ด้วยอะไรเงี้ย เป็น limited อะค่ะ
โอ้ limited สำหรับชาวเชียงใหม่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เก๋ๆค่ะ เก๋ๆบูธนี้ Spicy Disc นะคะ
ตอน 2 ทุ่มจะมีศิลปินมาแจกลายเซ็นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโพลารอยด์ค่ะ
สักหน่อย squeeze นะคะ squeeze ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่า บูธนี้มีอะไรมาขาย
วันนี้มีเสื้อยืดมันเนื้อเหนือแล้วก็ Cat Radio ค่ะ
อ๋อ มีงานนี้งานเดียวที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะต้องซื้อที่นี่เท่านั้นซื้อก่อนได้ก่อน แล้วก็มามันเหนือเหนือด้วยกันด้วยเสื้อมันเหนือเหนือค่ะ
เลิศเลิศเลิศนะเลิศนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษคะ
วันนี้มาดูนี่เลยครับ Desktop Error ครับ
แล้วปีนี้มาอุดหนุนศิลปินค่ายไหน แบบว่าสินค้าเสื้อผ้าเห็นเขามีขายกันในบูธ
ยังไม่ได้เดินเลยครับ หาเพื่อนอยู่
หาเพื่อนอยู่ ไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหม โอเคขอบคุณค่ะ วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษ
Squeeze Animal ค่ะ
ก็แททูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษ
มาดูพี่จีน
มาดูพี่จีน คุณแม่กษิดิศ
ใช่
ขอสักหนึ่งเพลงได้ไหม
ไม่อยากร้องร้องเสียงไม่ดีอาย
น่าคุ้นๆน่าคุ้น
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมอ้นครับ
จาก
อะไรอ่ะ อ๋อ วง Paper Toy Monster ครับ
วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
มาดู ตอนแรกจะมาดูออนาลีครับ แต่ว่ามาดู Desktop Error ด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาดูใครเป็นพิเศษคะ
มาดูพี่วิน มาดูพี่เล็ก มาดูเททูค่ะ
มาดูพี่จีนค่ะ พี่จีนกษิดิศ
ดูอะไรเจ้ดูอะไร ดูสคา
คุณหน้าคุณตาเนาะ
ครับผม
วันนี้มาดูวงอะไรเป็นพิเศษคะ
มาดูสครับครับ
สครับ เสียงดังจังเลย อันนี้วันนี้มารอดูใครเป็นพิเศษคะ
มาดูคอนเลอร์ มาดูคอนเลอร์
ชอบสไตล์การแต่งตัวมาก
เราจะได้เจอที่นี่เยอะๆแต่
ไม่มีมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
งานแฟสไม่ได้ไปครั้งแรกครั้งเดียว แล้วก็รอนานมาก
แล้วรอนานมาก แล้วมาดูใครเป็นพิเศษ
มาดูสควีทค่ะ
สควีทพี่ป้อยโยคี สครับเอาทุกวงเลย เฮ้ย ข้างหลังเสียงคุ้นๆใครพี่เป้ว้าวขวัญใจหนูไปดีกว่า
ตอนม.2แล้วจะท้องกับรุ่นพี่ม.3สมศรีควรครั้ง ทำยังไงดีเมื่อน้องมีท้องเริ่มร้องคำร้อง สมศรีมีแฟน ตอนม.2แล้วจะท้อง
ozzo
ozzo
ozzo ลองไฟ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดงานมันเนื้อเหนือนะคะ อยากจะรู้ว่าปีนี้มีอะไรพิเศษกว่าปีอื่นคะ
พิเศษอย่างแรกคือปีนี้เป็นปีแรก
ค่ะ
ปีแรกที่ทำในนาม Cat คือที่ผ่านมามันก็เป็นงาน Fat Fest โชว์เหนือใช่ไหมนี่เราก็กลับมาทำกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในนามใหม่
ค่ะ
มันก็เลยเป็นครั้งแรกนะฮะพูดตามตรงมันไม่ได้พิเศษไปกว่าเดิมนักหนาหรอก
ค่ะ
ไอความพิเศษที่มันไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งคือว่า line up ศิลปินมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
การนำศิลปินเนี่ยมันก็นำศิลปินที่เราคิดว่าคนเชียงใหม่หรือคนละแวกใกล้เคียงอยากดูใครคราวนี้มันจะพิเศษก็คงเป็นในแง่ของความเข้มข้นแต่คราวนี้เนื่องจากเวทีมันด้วยพื้นที่ทำให้เรามีได้แค่เวทีเดียวเนี่ยทำให้เราก็คงคัดศิลปินที่คุณอยากดูแน่ๆเท่านั้นแล้วมาดูกัน
ค่ะ
ผมว่านั่นคือความพิเศษของมันในคราวนี้ครับ
แล้วธีมของปีนี้ทำไมถึงเป็นมันเนื้อเหนือ
พยายามคิดชื่อที่มันคล้ายๆเดิมอะแล้วก็คิดอะไรไม่ค่อยออกอะท้ายสุดเลยว่าเอามาทางเล่นคำเล่นเสียงแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สควิสอะไร
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวิท
<laughs>
อะไรครับ
Squeeze Animal ครับ
วิท Animal
ค่ะบรรยากาศปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ดีมากๆเหมือนทุกๆปีนะครับ วันนี้ก็คนมากันเยอะครับ แล้วก็อากาศก็ดี อากาศเย็นเกินความคาดหมายนะ ผมนึกว่าจะร้อน
ตอนแรกนึกว่าจะร้อนจริงครับ มีแต่คนบอกว่ามันร้อนกว่ากรุงเทพ น่าเกลียดมากใครบอกงี้
อ๋อ
ครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆที่เชียงใหม่นะครับที่ติดตามพวกเรา Squeeze Animal นะครับ แล้วก็เป็นแฟนของ Cat Radio ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ตามฮะพวกเรา Squeeze Animal ก็จะมีผลงานออกมาภายในปีนี้แหละครับ มีอะไรให้ฟังแน่นอน ก็ยังไงคอยติดตามในแฟนเพจของพวกเราแล้วกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่จีน กษิดิศคุณแม่ของเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบอะไรในเชียงใหม่คะ
อากาศดีค่ะ แล้วก็คนก็แบบอบอ้อมอารี
การ
เพราะเราเป็นคนเหนือเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็เลยรู้สึกว่ากลับมาแล้วแบบชอบอาหารมาก
ค่ะ
คิดถึงแบบว่าอาหารเหนือมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
กลับมาแล้วกิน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 ตลอดเวลา
อ ค่ะ
จริงๆแล้วอยากฝากติดตามเพลงพี่จีนนะครับเพราะว่าตั้งใจทำทุกเพลงจริง แล้วก็
ค่ะ
มีความสุขทุกครั้งที่กลับมาเล่นที่เชียงใหม่เพราะทุกคนแบบแฟนๆน่ารักมาก ก็หวังว่าคงจะเรียกตัวกันมาบ่อยๆ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เล็กมาเชียงใหม่หลายครั้งแล้ว แล้วก็แฟนคลับก็ล้นหลามมากๆ
อืม
ได้ยินมาว่าเหมือนจะแบบมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม มี plan มี
เรากำลังดูอยู่ฮะแต่ว่าสถานที่ที่เราอยากได้อะครับมันยากมากเลย
plan ค่ะ
ฮะแล้วก็เอางี้ดีกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเราจะบอกทาง Facebook อะครับครับผมใช่
โอเคค่ะ งั้นก็แสดงว่าพี่เล็กก็ต้องแบบชอบอะไรในเชียงใหม่สักอย่างแน่นอน ชอบอะไรในเชียงใหม่คะ
ชอบร้านมินิมอลครับ
ชอบร้านมินิ
เปล่าหรอกชอบหลายอย่างฮะก็ชอบบรรยากาศชอบคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่มาก็แบบ ก็ต้อนรับกันน่ารักทุกครั้งนะครับ
ค่ะ อยากให้พี่เล็กทิ้งท้ายถึงแฟนคลับที่เชียงใหม่ให้หน่อย
ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับนี่มันอากาศมันก็เริ่มเย็นๆแล้วร้อนอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันดีๆอะครับแล้วก็คงได้เจอกันอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
น่ารักจริง
<laughs> ozzo
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้างมีศิลปินท่านไหนที่มาร่วมแจมกับงานนี้บ้างนะคะสำหรับปีหน้าถ้ามีอีกอย่าพลาดนะคะคนไหนที่พลาดปีหน้าต้องมาจอยกันนะคะตอนนี้น้ำต้องขอตัว เข้าไปสนุกข้างในก่อนค่ะและพบกับรายการ OZZOลองไฟได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้ว
Tada Productions, the art of recording visual images. Let our vision capture yours.